สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้า
นง
เจ๊นงคนสวย
มาตามนัดนะครับรับ
มาตามนัด
นะคะ
มุกดาหาร
รับมุกดาหาร
จ้า
เอาก็ยิ้มแท้ไหม
มากับ มากับสายฝน
ก็ยิ้มเปื่อยๆแท้บัดนี้
มื้อนี้ยิ้มตัว
พูดเด้สายมันน่ะมัน
มื้อนี้สิพารวย
ค่ะ
อยู่ทางนี้ก็มีแต่ว่าหันอยู่ทาง
เด้
มานี่เพิ่น
บกคอย
ได้มาแล้วเด้
คน
อยู่ห้องไหนไปทางไหน
จ้า รับมุกดาหารนี่
ได้มาครบเต็มสูตรที่บอกครับ
ได้มาเต็มสูตรเลยจ้าเพิ่นว่า
มุกดาหารเมื่อก่อนนี้ตัวไปอยู่บนบ้านคำพร้าว
โกยเอาโลดเพิ่นว่าโกยเอาโกยเอาหอบเอาโลดเด้อมันบ่ได้มีมาดูๆเด้เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
แล้วป่าแล้ว
ค่ะ
จ้า
เดินดีๆเด้
บ่ได้มาง่ายๆบ่
อมัน
บ่ได้มาง่ายๆโกยเอา
ได้มาบ่อย
เพราะว่าเลขเพิ่นไปเอากับพระอาจารย์นั่นพระอาจารย์นั่นฝนตกน่ะก็บ่ได้เข้าร่ม
ๆค่ะ
นั่งอยู่กลางสายฝนนี่ล่ะเพิ่นกางกดไว้คันฝนตกมาเพิ่นก็นั่งสมาธิเอาเลขอยู่หั้นอยู่
ให้ขอ
ค่ะ
ประจำ
น้ำมาเขากู้มาให้กินเด้อ
จ้า ฝนตกยุงกัดก็บ่ได้ไปไส
ค่ะ
อยู่หั้นล่ะ จนว่าเอื้อยเลาไปซื้ออั่น กย. สิบห้านั่นแหม ซื้อกย.ไปถวายเพิ่นให้เพิ่นทากันยุงว่าซั้นว่าเลาเหลือโตนว่าซั้นงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะ
อืม
ได้ทั้งชุดสามตัวสองตัวเอื้อยเลยว่าเอื้อยสิอักเอาคักคักงวดนี้สิเอาถี่
มันมีน้ำบ่ล่ะอยู่หั่น
เพิ่นไปเบิ่งมาใหม่แล้วที่ดิน
มีห้องน้ำมีน้ำบ่อยู่
เพิ่นว่าชุดนี้ชุดซื้อที่เอื้อยว่าซั้นเลาว่า
มีห้องน้ำไง
ชุดนี้อิหยังเกาะ
ชุดซื้อที่
มีน้ำบ่บ่
ชุดซื้อนี่
จ้ะ
ที่
ซื้อที่โอ้
สิไปซื้อหยังนี่
ห้อยข่อยคือฟังผิดพี่น้อง
คนเข้าไป
โอ้ข่อยยังบ่อยากได้นี่ยังสิไปซื้อมา
เพิ่นปลดแล้วนี่นั่นเพิ่นปลดแล้ว
ข่อยก็ยังว่าข่อยว่าอยากได้หนีคือว่าสิให้ข่อยซื้อหนีอีก
จุดซื้อที่ว่าซั้น
โอ้หมายถึงว่า
มีน้ำบ่ในห้องน้ำ
ถือเลขงวดนี้จะไปซื้อที่ดิน
ฟังผิด IFC
ก็
แม่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นปลดหนี้ไปเบิดแล้ว
หิวน้ำบ่
ค่ะ
เหลือแต่สิซื้อข้าวบัดทีนี้น่ะซื้อเพิ่ม
หิวน้ำไป
สำหรับ
จ้าสำหรับงวดนี้
บอกเด้อบอกเด้อที่ไปเอาน้ำมาให้
งวดที่แล้วเนี่ยคือ เคยเป็นแบบนี้ล่ะหลุดไปแล้วก็เข้ามาใหม่ แต่ว่า เกือบเป็นเพิ่นเผลอเนาะงวดนั้นน่ะ เข้าสามตัวตรงสามตัวโต๊ด
ค่ะ
จ้าแต่ว่าเพิ่นไปเล่นกลับไปกลับมาเป็นสามตัวตรง แล้วก็เข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไม่ไหนนอนไม่ไหนนอน
เพิ่นนั่นเพิ่นว่างวดนี้น่ะเพิ่นสิเอาคักคักแต่ว่าผู้ใดบ่ตามบ่เป็นหยังเด้ออีหล่าว่าแต่อีหล่าน่ะตามแหน่ว่าซั้นตามเอื้อยแหน่ว่าซั้นเลาว่าจั่งซี้นะให้อีหล่าเอานำเอื้อยผู้เดียวก็ได้ ซื้อนำเอื้อยผู้เดียวก็ได้ว่าซั้นเลาว่าจั่งซี้ล่ะ เลาบอกมาตัวนี้เจ๋งเจ๋งเลยก็คือเอื้อยเอาแล้วล่ะตัวนี้สามตัวเดะสามตัวจั่งจั่งสิได้ที่คันสองตัวนี่มันก็ได้ยากอยู่เลาว่าจั่งซี้แต่ว่าเพิ่นก็เน้นมาให้
ดีดีเด้อนะ
สองสองคู่เนาะค่ะบัดนี้จันจิรานั่นได้เลขนำเพิ่นมาก็มาฝันดีอยู่ ฝันว่าเจ้าของนั่นมีท้องท้องน่ะแม่ในความฝันแม่ก็บอกว่าให้ไปตรวจท้องดูมึงน่ะมีลูกบ่ว่าซั้นไปเบิ่งดูอั่นมีลูกมีลูกอยู่บ่ว่าซั้นบัดนี้นงก็เลยว่าเอ้า อั่นไปตรวจก็ไปตรวจตั่วว่าซั้น บัดนี้เลาก็เลยพาไปว่าซั้นในความฝันน่ะ ตรวจ ตรวจ อั่น ครรภ์ปุ๊บแล้วขึ้นสองขีด ขึ้นสองขีด แล้วบัดทีนี้หมอก็เลยบอกว่าท้องได้หกเดือนว่าซั้น คันน้องฝันแบบนี้น้องก็ว่าน้องสิถูกเลขนำเพิ่นอยู่หั้นนะ ลับมุกดาหารแหม
ค่ะ
จ้า คันฝันว่าได้ ได้ลูกหรือว่ามีเด็กน้อยมีหยังสิมาเกิดนำนี่ สิได้ สิได้ สิถูกเลขสิมีโชคว่าเถาะไป
จ้ะ
จ้า งวดนี้นะ ว่าจั่งใดก็สิถูกเลขล่ะ บัดนี้เลาโลดบอกว่างวดนี้ให้โกยเอาโลด โกยเอา โกยเอา หอบเอานั่นน่ะ เป็นบ่ว่าซั้น เพิ่นบ่ได้มีมาบ่อยบ่อยเดะ ให้ฟ้าวเอาเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ คันบ่ฟ้าวเอาก็สิบ่ได้นำหมู่เลาว่าจั่งซี้ ก็แม่นความเพิ่นหั้นล่ะ งวดนี้ก็สิฟ้าวเอานำเพิ่นหั้นล่ะ คัน FC ก็ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ก็เตรียมจดเตรียมรอไว้เด้อค่ะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นว่าชุดนี้คันผู้ใดเผลอนี่บ่ได้นำคักคักบ่ได้แท้แท้ว่าซั้น คันบ่เผลอผู้นั้นล่ะจั่งสิได้ว่าซั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ให้ฟ้าวเอาว่าซั้น
ชุดหยังก่อนนี่
ชุดซื้อที่จ้ะ
ชุดซื้อที่
จ้ะ ชุดซื้อที่
วันนี้ทั้งสามตัวสองตัวมาครบ
แม่นค่ะ ได้มาแล้วอะคือมื้อนี้มาพร้อมกับกับสายฝนเลย
อืม
สุ่มซ้ำนะครับเนาะ
ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ชุ่มเย็นเดะเพิ่นว่า เลาว่าใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาเลาว่า ชอบก็จั่งจัด สิประหยัดเฮ็ดหยังเลาว่าจั่งซี้ เอาโลดสิได้คักคักได้ชุดซื้อที่จ้ะ
มันสิได้ซื้อที่
เอา
เอา
อ๋อ
บัญชีเฮา
สำหรับแนวทางสามตัวบนเห็นจักชุดครับ
สามตัวเพิ่นส่ำเพิ่นให้มาชุดหนึ่งที่เน้นเน้น
ครับ
แต่ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็สิมีชุดรอง
อ๋อ ครับ
จ้ะ แต่ว่าเพิ่นเน้นให้อยู่
ครับ
เอาคัดลอกบ่จ้ะ
อ่ะ
หรือ
เอา
บอกทาง FC
ว่าให้หนูเว้าเป็น
อ่าน
ว่า
โตเลย
อ่านให้ฟังด้วย
ตัวเลขเลยค่ะ
เอาใบนั้นมานำก็ได้
บอกให้ทาง FC เพิ่นจดพร้อมกันก็ได้ครับ
ค่ะ จดพร้อมกันโลดเด้อชุดนี้คันบ่ฮักพี่น้อง FC อีหลีนี่บ่บอกเด้อค่ะฮักแพงก็เลยเอามาเป็นแนวทางแล้วก็สะพานบุญให้เด้อค่ะ เด้อ เตรียมจด เตรียมปากกาจดไว้ชุดนี้บ่ได้มีมาบ่อยๆ เพื่อเข้าสามตัวสองตัวเด้อพี่น้อง เตรียมเราไปค่ะ เตรียมเด้อค่ะ เด้อ ชุดนี้เน้นเน้นๆชุดที่เอาที่ดินนี่หกเจ็ดห้าชุดนี้เน้นคักเลยหกเจ็ดห้าชุดกันเก้าเจ็ดห้าสองตัวเจ็ดห้าแล้วก็สองห้าตัวกันเก้าสองหกสองจ้ะ มีเท่านี้ก็คือมันตัดตัดมาจากในหันละเจ็ดห้านะ ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดเอาที่ดิน
ชุดซื้อที่
แม่นค่ะ ชุดซื้อที่ของเอื้อยเลา
เจ็ดห้า
โอ้คนเสียวที่ดินแม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
โตโตโตบ่ธรรมดาครับ
เพิ่นไปเบิ่งไว้แล้วหกไร่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
หกไร่ราคาเท่าใดหกไร่ราคาเท่าใดสุด
ราคาก็สิอยู่ประมาณหกเจ็ดแสนแหมค่ะ มันอยู่ในป่าจั่งซี้นะมันนั่นบ่ทันได้เจริญเดะโซนนี้แหมจ้ะ
โอ้
อืม
เพิ่นสิเอาให้ได้มันบ่งวดนี่
เอาสิเอาให้ได้ว่าซั้น
อืมตัวใดล่ะตัวเพิ่นสิเอาหนักๆสิให้ได้ซื้อที่ดิน
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
แม่น
สามตัวเท่านี้
สามตัวเท่านี้ล่ะซุสิเอาที่ดินเดะนี่
อืม
คันซุสิซื้ออย่างอื่นก็สิมีอีกต่างหาก
ครับ
จ้ะหกเจ็ดห้านี่ล่ะ กับสองห้าเด้อเจ็ดห้ากับสองห้าคันสิเอาสองตัวน่ะเจ็ดห้ากับสองห้า
ครับ
คักๆเลยสำหรับชุดลับมุกดาหาร พร้อมรวยเลยค่ะนี่
พร้อมด้วย เต็มแล้วบ่ครับมื้อนี่ชุดเต็มเลยแมันบ่
แม่ ชุดเต็มเลยค่ะ
สองตัวสามตัว
แม่นบ่มีโค้งสุดท้ายจ้ะ
ครับ
ให้ไปเอาให้ได้เลยค่ะ อยู่ทางโซนใดอยู่อุดรหรืออยู่ไสก็ไปเหมาแผงเลย มื้อนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ไว้ให้เลยนี่
หือหือ
มันตบไว้ให้แล้ว
อืม
อีหลีเพิ่นว่าอยู่แล้วอยู่กับมือเราแล้วเนี่ย
ฮะอืม
ตบหัวไปเลย
อืมชุดเต็ม มีตัวใดนะครับ
หก เจ็ดห้าชุดเต็ม
ครับ
ได้ยินบ่ค่ะหกเจ็ดห้าชุดน้อยก็คือเจ็ดห้ากับสองห้า
ครับ
จ้ะพอนี่เลยแคนแคน
มาตามนัดรับ
มาตามนัด
มุกดาหาร
บอกตบไม่ก็ได้
ต้มไม่ก็ได้
อ่าแล้วสิตบให้อยู่
บ่ยากดอก
ยกเลยบอกค่ะ
อาโซตะเลขนะคะสำหรับ
ค่ะจะโจ้เหรอเด้อ
เจ๊นงรับมุกดาหารนะงวันนี้ล่างตาเนาะ
ค่ะคือล้างตาเมื่อ
ล่างตา
อันนั้นเป็นต้นฉบับนะครับ
กี้
รับมุกดาหาร
เมื่อ เมื่อกี้นี่รุดไปแต้มเดียวนะคะว่าเป็นหยังอย่าฝ่าวพากันหนีอีหลีงวดนี้ละจ้า
เมื่อเมื่อหยิบเลขเอาออกให้นะ
ที่ได้ฟ้อนให้เบิ้ง
เออ
ชุดล้างตาฟ้าขาดเจ๊นงนะคะ รับมุกดาหาร
เอาแขวไหมเบิ่งแน่แขว
เขาสิว่าโตปลอมแต่บ่เห็นแขว
แม่นบอ จ้า
เขียวนะคะเนาะ
หกเจ็ดห้านะคะ
ซุมื้อนี้เขาใส่ภาพนิ่งเฮานี่เขาเอาไปเฮ็ด AI ปากงับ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 เลยดิมันเอาภาพนิ่งเข้าไป
จ้า ของพี่เบลกันไป
หลายโอ้เบื่อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ